น้อง Lisa blackpink ค่ะ ขอกวาดอีก 2 สถิติบน Guinness World Record จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็คือได้คว้ามา 5 สถิติไปแล้ว ทวนอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 มิวสิกวิดีโอเพลงศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดวิวสูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรก แล้วก็ 2 มิวสิกวิดีโอเพลงศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรก ด้วยยอดวิวมากถึง 73.6 ล้านวิว ซึ่ง 2 สถิตินี้คือน้องคว้ามาในปี 2564 จากนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วค่ะก็กวาดมาอีก 3 สถิติด้วยกัน ซึ่งก็คือ 1 ศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram 2 ศิลปิน K-POP คนแรกที่ชนะรางวัล Best K-POP Video ที่งาน MTV Video Music Award แล้วก็ 3 ศิลปิน K-POP เดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัล Best K-POP Video ที่งาน MTV Europe Music Award แล้วก็ล่าสุดในปีนี้เองค่ะ สดๆ ร้อนๆเลย ทุบใหม่เพิ่มใหม่กับอีก 2 สถิติบน Guinness World Record ไม่ว่าจะเป็น 1 อัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมสูงถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ซึ่งเป็นอัลบั้มที่มีเพียงแค่ 2 เพลงเท่านั้น แล้วก็ 2 ศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่เข้าถึง 1,000 ล้านสตรีมบน Spotify ได้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ เอาง่ายๆก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้น้อง Lisa ได้กวาดสถิติจาก Guinness World Record เนี่ยมาทั้งหมด 7 รายการแล้วนะคะ แถมที่สำคัญเนี่ยสถิติต่างๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ถูกทำลายด้วยนะซึ่งทุกคนก็คือย่อมรู้กันดีอยู่แล้วเนอะว่าสถิติมันย่อมมีการล้มได้ แต่นี่คือ 7 สถิติที่ถ้าจะให้ใครมาล้มใหม่ทั้งหมด บอกเลยว่าโคตรยากค่ะ